จุกรูมาก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Kena Bridge of Spirits นะครับ part ที่ 11 ใช่ มั่นใจ 11 แน่นอน เพราะว่าที่แล้วน่าจะ 10 เนาะ ยังไม่ทันลง part 10 เลยนะครับ มา 11 ต่อแล้ว <laughs> มาไม่เป็นไรนะครับ โอเค ปึ๊บ มาจาก part ที่แล้วนะครับ ที่เราทำการสู้เจ้านินจาตรงนี้ แล้วก็เรียบร้อยไปแล้ว เราเหลืออะไรนะ เราเหลือไป อ๋อ แล้วเหลือจุดอื่นครับ ก็คือ อะไรอ่ะ ค่อยไปตรงนี้เหรอ ลองไปตรงฟ้าก่อนใช่ไหม โทชิเริฟ อุ้ยมีตรงนี้ด้วยอ่ะ ทำไมมึงไกลกันจังวะ งั้นเดี๋ยวผมลงไปสีฟ้าก่อนนะครับ เราจะว้ามาตรงนี้แล้วเดินลงมาข้างๆโอเคมา ขอบคุณนะครับ ยิงระเบิดใส่ด้วยเอาดิ นี่ไง จุดวาร์ปอยู่นี้ครับ มา fast travel ที่ผมชอบที่สุดในโลกในเกม Open World นะครับ ช่วงนี้ก็คุณผู้ชมอาจจะ อู้ อะไรวะเนี่ย อู้ เดี๋ยว มีประตูใหญ่ตรงนี้ด้วยครับ แต่เราเข้าไปเนาะ เราจะมาตรงฟ้านี้ก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะอยู่บ้านแดงผมเยอะหน่อย ถึงแม้บ้านแดงผมจะไม่ค่อยลงคลิปแต่ว่า เดือนหน้านะครับ เดือนหน้าปะวะ เอ้ย เดือนนี้ดิ เรียกว่าเดือนนี้ดีกว่า เดือนใหม่นะครับ ผมจะเริ่มมาลงคลิปบ่อยๆแล้วครับ เพราะว่า ยุ่งจริงครับ เดือนนั้นแถมไม่ได้แตะอะไรเลย มา ช่วงนี้เราก็อยู่กันไปก่อนนะครับ เคน่า แล้วจะมีสักสัปดาห์หนึ่งมั้งครับ หรือว่า เอาง่ายคือ มันจะมีครั้งหนึ่ง จะมีสักวันหนึ่งครับ ที่ผมจะเอา Tomb Raider จาก ไลฟ์สดมาลงเรื่อยๆครับ ทำไมกูเห็นตรงนั้นมันมึนมนจังวะ เรามีวาร์ปตรงนี้แล้วเรียบร้อย โอเค ก็ไอไลฟ์สดนั้นอาจจะเป็นเหมือนจอเล็กหน่อยนะครับ แนะนำให้ดูทางมือถือดีกว่า Warrior Path นะครับ เส้นทางของนักรบ กูว่ากูบวกยาวแน่ครับ ตัดรัวๆ part นี้ กูบอกเลย มันก็ตัดทุก part นะครับ เกมอย่างนี้ผมต้องตัดบ่อยๆนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ไลฟ์สดเนาะ ผมไม่อยากให้คุณมา เจอฉากเดิมๆกับผมอะไรอย่างเงี้ย YouTube กับไลฟ์สดมันจะไม่เหมือนกัน กูลงไปกูจมแน่เลยครับ เชื่อผมไหม นี่ไง <laughs> แล้วกูต้องทำอะไรจ๊ะ เหยียบนี้ด้วย มันต้องทำอะไรอ่ะ มันต้องมีสักอันหนึ่งที่เหยียบได้สิ ตรงนั้นเหมือนผมเห็นมีทางเดินทางยืนได้ด้วย ผมเกรงว่าเราต้องล้อไป ถ้าไม่ล้อไปก็ เอ้ย หรือว่ามันยังไม่ปลดล็อกวะ นี่ปะวะ ชัดเจนครับ เพิ่มอะไรมาไหมอุ้ยมันเพิ่มครับมันเพิ่มศัตรูมาให้กู อึ๊บ อยู่ไหนอีกตัวนึงอยู่ไหน อีกโอ๊ย ระเบิดต่อหน้ากูเลยนี่ ไป มีอะไรไหม แสดงว่ามันต้องเป็นการกดรหัสแน่เลยวะเชื่อผมปะ มา ฮึบ ปึ๊บ ผมว่าอันซ้ายครับเริ่มจากอันซ้าย อันขวาล่ะ ซ้ายขวากลาง ถูกด้วยว่ะขนาดมั่วเนี่ย ไปครับพุ่งไป มาตรงนี้ โอ้ยแฟนมาตรงแล้วครับ มีประเด็นแน่นอนครับผมเห็นวงกลมแดงๆข้างหน้า อันนี้เราต้องมาดูแล้วว่าเราขาดอะไร ตรงนี้เหวครับ ตรงนั้นพุ่งไม่น่าถึง อ้อ ไปครับวิ่งเลยครับ วู้ฮู้ ปึ๊บมาตรงนี้แล้วก็อ่ะ มันหุบทันกูด้วยว่ะ เอาละมีประเด็นครับ มีประเด็นเหรอครับ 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 อุ้ย กูโยนมั่งกูโยนมั่ง ปิ้ว กูยิงเองก็ได้มา แต่ตรงนี้มีประตูอะ แล้วเราจะเข้าประตูนี้ไปทำไม แล้วตรงนี้มีให้ระเบิดด้วยครับ ลองดูนะครับเราไปก่อน มันปลดล็อกมา ปึ๊บ โดดขึ้นใช่ไหมวะ โดดขึ้นเหรอ ไม่ใช่ครับล่วง แล้วตรงนี้คืออะไร พุ่งสิ พุ่งอีกนิดนึง พุ่งอีกนิดนึงเอ้ยชิบ หรือว่าเราต้องระเบิดตรงนี้ครับ ชัดเจนครับแล้วเราต้อง พุ่งไป แล้วก็มาตรงนี้ครับปึ๊บ ได้ไหมวะ ไม่น่าได้ งั้นมันต้องมีรอบตัวมันครับ ปึ๊บ ไหนดูสิ มีตรงนี้กูเห็นแล้ว ปึ๊บ ระเบิดตรงนี้เพื่อขึ้นมาตรงนี้แป๊บหนึ่งเพื่อความรวดเร็ว อึ๊บ ปึ๊บมาทันไหมวะ อันนี้ปล่อยไปครับ ให้มันระเบิดเอง เราจะอย่างนี้ปึ๊บ มาตรงนี้ เฮ้ยชิบหายแล้ว โดดไม่ถึง บินตรงนี้ปึ๊บ ฮึบไป แล้วก็โดดขึ้นครับชิวๆครับรอบนี้ อะไรมันจะชิวขนาดนี้ ไปพุ่ง ที่ไม่ไว้วางใจมากครับ รู้สึกหนีไง อึ๊บ อึ๊บ มาเฮ้ยออกมาจากป่าตรงนั้นถ้าอุ๊ยใครยิงกูวะ เฮ้ยมึงโกงเหรอนี่แน่ เอาอีกแล้วไอ้พวกลองหนนี้อีกแล้ว เฮ้ย ชิบหาย อึ๊บ มา กูจัดการลูกกูเจ้าก่อนได้ไหม ฮึบ มึงตีกูพอดี ฮึบอุ๊ย ไม่ได้เก่งหรอกไม่ได้เก่งหรอก อาศัยชลมุนแค่นั้นแหละ ไหนอะอ๋อ ไป จัดการเรียบร้อยครับ ขาดหมดเลย ข้างบนนั้นอะไรนะ puzzle อีกแล้วครับ ชัวร์ป้าบ แน่นอน อันนี้อะไรจ๊ะ move object ได้กู move ไปทางไหนกูไปทำไม ผมว่ามันต้อง move มาให้ผมกระโดด สักอย่าง something นะครับmove มานี่ก่อน แป๊บนึง move มานี่อ่ะ move มาก่อนกูอยากดูข้างในมีอะไร อันนี้ไปไม่ได้ นี่เหรอ ใช่ ใช่ ถูกวะถูกว่ะ เอ้ยแล้วมันจะมีให้เราไอ้นี่ทำไมวะ อ่ะลองดูสิ ผมว่ามันต้องมีของ ไป ไปไหนต่อจ๊ะตรงนี้จ้ะ ฮึบ ตัวนี้ยิงได้ และให้ผมยิงทำไม ตรงนั้นเหมือนไม่มีไปต่อนะ ดูทรงแล้วไม่มีครับไป ทิ้งพวกหลอดไหม <laughs> หลอดตามมา ไป ฮึบ ปึ๊บมาปึ๊บ โอเค ไลท์ครับสไลด์ ชิบอะไรวะเนี่ย กูต้องไปทางไหน ล่วงเลย มันสไลด์แล้วกูต้องไปทางไหนเอ่ยทางนี้เหรอ โอเคเห็นละ อ่าฮะ ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ อึ๊บ ไม่ถึงอยู่ดีว่ะ มาใหม่ครับมาใหม่ ฮึบ มาโอเคพุ่งครับสุดยอด ได้ไหมวะ ฮึบไปครับ โดดเลยโดดไม่ได้ว่ะตรงนี้ต้องโดดได้มา โอเค ปึ๊บพุ่งทะลุเอ้ยแม่มึง ต้องเอาใหม่ต้องระเบิดใหม่ ปึ๊บ ใครจะไปรู้ว่ามันทางเดียวกันในบ้าง ไป อันนี้โอ้โหกูดูทรงบอสชัวร์ๆเลย1,000,000%บอสชัวร์ๆมา มันต้องมี something ครับให้กูทำอะไรนี่ไงมงเรียกหน่อย มากินข้าว อะไรจ๊ะ ให้ข้าตามเจ้าไปงั้นหรือ คิวทะเลครับ จับสร้อย คาซีเรียบร้อยกูได้ปกแล้ว มันให้กูมาตั้ง ท่ารอครับ คือมึงจะบอยแบนด์ทำไม คนพวกนี้ไม่แต่ธีมญี่ปุ่นเนาะ ด่านนี้มีแต่ทีมญี่ปุ่นทั้งนั้นเลย เท่ครับเท่ แต่มึงไม่น่าไว้วางใจโอ้ ก็คือกว่าจะเปิดตัวเสร็จ โอเคครับได้เวลาอยู่กับไอ้เจ้าเฮ้ย มันต้องดูชั้นเชิงก่อนครับมีตีอย่างนี้คือตีรอบเดียวเฮ้ยอันนี้คือทำอะไร อึ๊บ ทำอะไร โดดครับ ทำไมครับแล้วไงต่อ ฮึบถีบครับเอ้ยกูติดกำแพง มันต้องมีไอ้กำแพงนี้ไว้ทำ กูกล่าวไว้แล้วไปไหน ฮึบ อุ้ยตีกูโดนด้วยวะ ตีกูโดนด้วย ฮึบ ทำอะไร ระเบิดทำไงวะอุ้ย ต้องสู้เหรอ ระเบิดต้องสู้ใช่ไหม ฮึบ เอาหมดลูกหมดลูกหมดเอ้ยไปไหน อึ๊บตีครับตีครั้งเดียวพอแล้วไง ทำอะไรจ๊ะ เอ้ยเอ้ยมันต้องทำอะไรวะอันเนี้ยงงสุดครับ ชิบหายกูไม่เดี๋ยวขอเลือดก่อนขอเลือดก่อนเฮ้ย อึ๊บ อุ้ยถีบกูจ้าถีบกูจ้า อุ้ย ฮึบ 1 2 3ไป หนึ่งโอ้ยยังจะโดนอีก ทำไรทำไรทำไร ฟันไหม สวยมาก จิ้มมาสุดยอด จะเสร็จแล้วนะจะเสร็จแล้วนะจะเสร็จแล้วนะเสร็จกูมึง เฮ้ยยอมกูซะ แม่งเล่นกูซะหอบเลยใช่ขนาดที่ตัวมันไม่ได้มี pattern อะไรยากเลยนะ แต่กูประมาทบ่อยมาก อ่ะมอบให้ใช่ไหมขอบคุณมากนะครับ ยอมให้อย่างนี้ตั้งแต่แรกก็จบแล้วไป กูจะได้มีพลังไปสู้กับมันสักทีนึง มา ผมถ่ายไปกี่นาทีวะ31 นาทีเองรวมตัดนี่ก็ไม่ถึง20 นาทีชัวร์ๆภาพครับ ไปนั่งสมาธิ เพิ่มพลังซะหน่อย วิ่งมา บึ๊บจิตใจผ่องใส สวัสดีลุง ลุงมีอะไรพูดไหม ทุกการเดินทางมันย่อมมีผลกระทบตามมานะครับหวังว่าจะ เจอค้นพบการ เขาเรียกอะไรอ่ะ การแนะนำของบรรพบุรุษนะครับ โอเค ชาวบ้านของเราหมู่บ้านของเราดิ้นรนมามากมายนะครับโทชิก็เจอคำตอบที่นี่เหมือนกันนะ ขอบคุณครับลุง ยังเหลืออีกจุดหนึ่งว่ะ กูว่าถ้ากูไปจุดนี้นี่กูปาดเหงื่อแน่เลยว่ะ ไปตอนนี้เลยเนาะไปเดี๋ยวผมตัดแล้วกันเอาไปตอนสู้เลยแล้วกันเนาะ ใช่ผมอยากให้มันจบๆไปเลยอะแล้วก็ไปเจอกัน part หน้ากับไอตัวนั้น ไป ในระหว่างนี้ผมจะตัดระหว่างในการเดินทางแล้วกัน บอสชัวร์ครับอันนี้ผมมั่นใจ นี่ไง มันต้องมาไม่ธรรมดาครับ โอ้โหลอยได้ด้วย เป็นธนู ให้กูเดานะครับมึงจะยิงใส่กูแน่ๆ ธนูเทพอีกแล้ว นี่นะ1 2 3มา ฮึบ โยน อึ๊บ อุ๊ยเชี่ยมึง ยิงตามไหม ไม่ตามจ้ะ ไม่โดน ฮึบ ฮึบโดน พุ่ง ไปอยู่นู่น อึ๊บ อึ๊บโดน นะเราโจมตีได้2รอบ ยิงพื้นละ ฮึบ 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 ฮึบจิกกระดูด มา ถอยครับ พุ่งละพุ่งละ ฮึบอือหือ อึ๊บ ฮึบ เออ กูยิงตัดมึงก่อนไอ้เชี่ย มามึงแพ้กูแล้ว มึงแพ้กูแล้ว เอ้ย มึงนี่ เหนื่อยเป็นเหมือนกันนะเนี่ย ขอบคุณนะ ให้อุปกรณ์ข้ามา โอ้ย ทีนี้เราก็จะเหลือแค่ อะไรอ่ะ มันคืออุปกรณ์หรือว่าอะไรจ๊ะ อัปเกรดไม่ได้อัปเกรดนานเลยนี่หว่า เดี๋ยวค่อยไปอัปเกรดหลังไมค์เลยนะครับ โอ้ดูซิเหลือตัวเดียวนะครับ ก็คือฟรีโทชิปล่อยโทชิไอ้บ้า กูต้องไปเตรียมตัวอีกนานเลย มาตั้งสมาธินะครับก็ขอบคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามกันมาจนจบนะครับกับ part นี้กับ Kena Bridge of Spirits นะครับถ้าหากคุณผู้ชมชอบสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับฝากเนื้อฝากตัวคุณผู้ชมด้วยผมไปแล้วเหนื่อยแล้วครับสวัสดีครับ
Nights, no end in sight. We Used to hold so tight. Stars fade away one by one. Dreams we had now all undone.